หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พรรคทางเลือกใหม่เอา พรรคทางเลือกใหม่
สวัสดีครับรายการเกาะติดพรรคทางเลือกใหม่กับผม Wichit Dittaprasop ข้าพระปกเกล้ารุ่นที่แปดกรรมการบริหารพรรคทางเลือกใหม่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทำการสำนักงานใหญ่พรรคทางเลือกใหม่บางกรวยนนทบุรี วันนี้พรรคทางเลือกใหม่ เป็นพรรคการเมืองที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นการประชุมใหญ่สาขาที่ ยี่สิบสี่ เพื่อเปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับตามประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญครับที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นการประชุมใหญ่สาขาที่ ยี่สิบสี่ เพื่อเปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับตามประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึงบ่ายสองโมงนะฮะก็จะมีกิจกรรม Train to Train the Trainer ให้ความรู้ประชาธิปไตยกับการเมืองไทยนะครับ นำเรียนอย่างนี้ครับว่าสาขาที่ ยี่สิบสี่ จังหวัด โคราช จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยพัฒนาจาก ตัวแทนตัวแทนประจำจังหวัด แล้วก็พัฒนามาเป็นสาขาเมื่อปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ปีนี้มีการย้ายสำนักงาน มีการย้ายสำนักงานเปลี่ยน หัวหน้าสำนักงานนั้นวันที่ ยี่สิบห้า นี้จะเป็นการประชุมตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าสำนักงานสาขา แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ตั้งสาขาต้องจัดให้มีการประชุมใหญ่ดังนั้นเราก็ถือว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นการประชุมใหญ่สาขาที่ ยี่สิบสี่ เพื่อเปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับตามประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึงบ่ายสองโมงนะฮะก็จะมีกิจกรรม Train to Train the Trainer ให้ความรู้ประชาธิปไตยกับการเมืองไทยนะครับ
ส่วนสาขาที่ชัยภูมินี่เป็นลำดับที่เท่าไหร่ครับ
สาขาที่ชัยภูมินี่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดสาขา
ครับสุรินทร์ ยี่สิบแปด
ครับ
วันนี้ผมราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ได้มาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเพื่อตั้งสาขาของพรรคทางเลือกใหม่ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด พรรคทางเลือกใหม่ตั้งสาขาลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้มีพี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเข้าร่วม ประชุมจัดตั้งสาขาประมาณ สองร้อย กว่าท่านนะครับดังนั้นวันนี้พรรคทางเลือกใหม่เดินหน้าไม่หยุดนะครับเราเชื่อว่าในไม่ช้าจะมีการยุบสภา ดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่ต้องพร้อมต้องซ้อมต้องสู้ในทุกมิติเราพร้อมที่จะสู้ศึกการเลือกตั้งที่จะมาถึง ทุกวินาที
ทางเลือกใหม่ขยายสาขา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเพิ่มสมาชิกบอกว่าหลักแสนทั่วประเทศนี่เขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นสาขาพรรคที่มี
เออเป็นพรรคที่มีสาขาเยอะใช่ไหมคะอันดับหนึ่งแล้ว
สาขาอันดับหนึ่งนะฮะ ขนาดไม่มีสสในในสภาเลยนะ
ไม่มีแต่กำลังโตขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
จะเลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนกับมาขานรับกระแส
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะ
อ่ะสู้ค่ะทุกคนนะคะ
ครับ
กล้าคิดกล้านำทำจริง เพื่อเป็นที่พึ่งพิงของพี่น้อง เราเชิญตระกูลเวียงขอรับรองผู้ก่อตั้งพรรคทางเลือกใหม่
หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่เอาพักทางเลือกใหม่
ที่ยี่สิบห้านี่เป็นการประชุมใหญ่สาขาที่ยี่สิบสี่เพื่อเปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับตามประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญครับวันที่ยี่สิบห้านี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึงบ่ายสองโมงนะฮะก็จะมีกิจกรรม Train to Train the Trainer ให้ความรู้ประชาธิปไตยกับการเมืองไทยนะครับ